กล่องละ ห้าหมื่น บาททุกคนแพงมาก คือแบบดูดิ ล้นอะทุกคน คือหน้าตามันสวยแต่ว่ารสชาติมันงงๆอะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถูกกลางแพงนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่นัทตั้งต่อตั้งต่อ ตั้งตารอมานานมากๆเลยนะครับเราจะกินอูนินะฮะจากราคาถูกจนกระทั่งแพงนะครับกล่องแพงเนี่ย ห้าหมื่น บาททุกคนมันแบบ แพงมากนะครับผมก่อนอื่นเลยนะใครยังไม่กด Subscribe นะฮะอย่าลืมกดให้นัทด้วยนะครับช่อง Eatguide แล้วก็ช่องนัทอภิวิทย์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากดูนัทแบบเต็มๆนะครับผมเพราะว่านัทอาจจะไม่อยู่ในรายการตัวแตกแล้วนะครับอย่าลืมไปกด sub ให้ด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยนะครับ ร้านแรกตู้เย็นหมีมาร์ทราคา สี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าราคา สี่ร้อย ห้าร้อย บาทเนี่ยมันจะดีแค่ไหนปกติเราไปกินในตลาดก็เป็นพันสองพันแล้วเนาะ เฮ้ยทาดา มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะราคาสี่ร้อยกว่าบาทแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูกันว่า จะสวยแต่รูปแล้วจูบไม่หอมหรือเปล่านะครับแต่จูบนะแต่หอมเสมอนะ หยอดซะหน่อยหยอดซะหน่อย พอแบบมีอูนิเปล่าๆมันขนลุกเหมือนกันนะ มันหวานแล้วมันก็ขมปลายแล้วมันก็มีความแสบคอขึ้นมา แล้วก็มีความแบบเคมีอ่ะเบาๆอันนี้ไม่รู้นะไม่ไม่รู้ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับแต่ว่า มันให้ความรู้สึกแปลกๆทุกคน เออคือหน้าตามันสวยแต่ว่ารสชาติมันงงๆอ่ะทุกคนอันเนี้ยเออนั้นเข้าไม่ถึงแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะเพื่อนๆใครที่แบบเคยกินอะไรอย่างเงี้ยมารีวิวมาคอมเมนต์กันได้นะครับแต่คิดว่าถ้าเอาไปกินคู่กับข้าวสาหร่ายแล้วใส่วาซาบิใส่โชยุเข้าไปน่าจะดีขึ้นนะครับเนี่ยนะลองกินเพียวๆเพื่อเทสรสชาติอูนิดูนะครับซึ่งส่วนตัวเราคิดว่ามันก็ยังไม่ผ่านสำหรับนัทแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปตัวกลางกันเลยนะครับ ร้านที่สองนะครับคือร้าน Omakanesh นะครับเขาจะแพ็คมาให้เป็นอย่างนี้เลยตอนที่ได้รับนะครับมีกล่องโฟมข้างในจะมีแบบไอซ์อะไรต่างๆมาให้เพื่อกักเก็บความเย็นอ่าอันนี้นัทสั่งมาสองแบบนะฮะเป็น Bafun หนึ่งแล้วก็ Murasaki หนึ่งนะครับแล้วก็จะมีสาหร่ายมาให้มีตะเกียบ มีข้าวมาให้สองถ้วย ปึ้งปึ้ง packaging เขาค่อนข้างโอเคเลยนะครับอุ้ยมีแบบโชยุน้อยมาให้เอ้ยดีอ่ะพอเป็นแบบขวดอ่ะเพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าโชยุที่เขาใส่เป็นถ้วยแบบถ้วยพลาสติกอะไรเงี้ยและที่มีฝาเปิดอ่ะหกตลอดเวลานะครับเอออันนี้เป็นจุกดีนะไอเดียดีมากๆเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นหรือ Delivery อันเนี้ยนั้นแนะนำเลยนะครับประทับใจมันไม่หกไม่เลอะมือ แล้วก็มีนี่ด้วยแอลกอฮอล์ pad นะครับเอาไว้เช็ดมือต่างๆก่อนกินราคาร้านนี้นะเราแบ่งเป็นเราแยกเป็นสองเซตแล้วกันเพราะอันเนี้ยอันเนี้ยเรามีสองกล่องเราก็ได้ทุกอย่างสองเซตนะครับราคาเซตละหรือกล่องละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะมีอูนิให้มีสาหร่ายให้แล้วก็มีข้าวให้หนึ่งเซตนะครับแล้วก็ด้วยความที่ร้านเนี้ยราคาเขาเป็น สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ป่ะแล้วเขาก็มีทั้ง Bafun แล้วก็ Murasaki นะก็เลยสั่งมาสองอย่างเลยนะครับ อันนี้จะเป็น Bafun นะครับ Bafun เนี่ยจะมีสีเข้มกว่าคนอาจจะงงว่าเอ๊ะอะไร Bafun อะไร Murasaki นะครับคือจริงๆแล้วอูนิมันมีหลายสายพันธุ์นะแต่ว่าสายพันธุ์ที่คนไทยหรือคนที่เอามานิยมกินเนี่ยจะมีสองอันก็คือ Bafun แล้วก็ Murasaki Bafun จะเป็นหนามสั้น Murasaki หนามยาวนะครับ Bafun หนามสั้นเนี่ยมันจะมีสีที่เข้มนะครับแล้วก็เนื้อมันจะแน่นกว่าแล้วก็มีความหวานนะฮะอีกพันธุ์หนึ่งจะเป็น Murasaki Murasaki เนี่ยมันจะมีสีที่อ่อนกว่านะครับแต่ว่ามันจะมีความ creamy เวลากินเข้าไปก็จะมีความแบบอ่าเรียกว่าอะไรละลายละลายเยิ้มเยิ้มละมุนเออละมุนคำนั้นเลยเนาะเห็นปะดูดูสี texture ที่มันแตกต่างกันนะครับ แล้วมันก็จะมีหน้าของมันด้วยนะหน้านี้ Bafun อร่อยหน้านี้ Murasaki อร่อยแต่ว่าช่วงนี้โอเคทั้งคู่เลยนะครับก็เลยอยากสั่งอยากสั่งมาลองทั้งสองแบบนะครับแล้วก็ไม่ใช่อะไรอยากให้คนดูได้เทียบกันว่าเออสองพันนี้มันจะมีความต่างกันยังไงจริงๆแล้วในร้าน Omakaze ถ้าเป็นคอร์สแบบ สามพัน ห้าพัน อย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟเป็น Bafun เพราะว่าราคามันจะถูกกว่า Murasaki ราคามันจะโดดสังเกตจากตัวลอนอ่ะเห็นปะ Murasaki ลอนมันก็จะใหญ่กว่านะครับมันจะมีความพรีเมียมขึ้นมานิดนึงนะฮะก่อนกินนะครับแล้วก็ทำตามขั้นตอนเขาด้วยเขามีอะไรมาให้ก็ต้องทำให้หมดปึ๊บปึ๊บโอเคสะอาดแล้วเดี๋ยวเราลองแบบ Bafun อืม อืม หวานเจี๊ยบ เนื้อแน่น หอมอันนี้ราคา สองพันเก้าร้อย ใช่ไหมที่เป็น สามพัน เรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แถว สามพัน หาร หก ก็คือแถวละ ห้าร้อย นะครับก็คุ้มอยู่นะถ้าเกิดเราไปกินในร้าน Omakaze ก็แถวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน แล้วนะครับ ใช้ได้ใช้ได้มาเดี๋ยวลองเทียบไปเลยว่า Murasaki เป็นอย่างไรนะครับ อืมอันนี้มันจะมีความความ creamy กว่าเฮ้ยแต่แปลกว่ะอันเนี้ยมันหวานกระแทกปากมากกว่าลองใหม่ลองใหม่ อืมอืม ตอนนี้ Bafun ตอนนี้หวานกระแทกปากอันนี้มีความ creamy หวานน้อยกว่านะครับอืมแต่ว่าอร่อยทั้งคู่เดี๋ยวเราใส่นี่เลยไหมนี่เป็นโรลตามเขานะฮะ โอ้ packaging ดีตอนแรกนึกว่าเปิดออกมาแล้วมันเป็นแบบสาหร่ายติดกันทุกอันนะฮะ หนึ่งสอง สามใส่ข้าวเข้าไป อืม วับอืม ทุกคนเห็นแบบเดียวกับที่ฉันเห็นไหม อืม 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 พอมีสาหร่ายมีข้าวเข้ามานะนี่แหละสวรรค์เลยสาหร่ายเขากรอบมากแล้วก็ข้าวมีความหวานมันทำให้ช่วยเสริมรสชาติอูนิเข้าไปได้อีกพอกินด้วยกันเข้าไปแล้วอะอูมามิ นี่แบบนึกภาพไม่ออกแล้วว่าไอ้ราคาแพง ห้าหมื่น บาทเนี่ยมันรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ อ๋อ เดี๋ยวลองนี่บ้าง เราเห็นคลิปคุณแดนอ่ะเขาแบบหิ้วอูนิจากกรุงเทพไปอเมริกาแล้วมันแบบยังอยู่รอดอยู่เลยอ่ะดีมากๆอ่ะ ว้าบอ่า ถ้าในร้าน Omakasex บอกเลยคำนี้ สองพัน นะครับ พอเรากินทั้งแถวอะเรารู้ได้เลยว่า Bafun อะหวานกว่าค่อนข้างเห็นได้ชัดแต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้ความ creamy ถามว่าส่วนตัวแล้วพอกินกับข้าวกับสาหร่ายอะนัทชอบแบบ Murasaki นะเพราะว่าด้วยความที่อาจจะข้าวอันเนี้ยมันหวานแล้วแล้วพอ Bafun มันก็หวานมันยิ่งแบบหวานเข้าไปใหญ่แต่พออันเนี้ยพอข้าวมีความหวานแล้วสาหร่ายมีความแบบกรุบกรุบกรอบๆแล้วบวกกับความ creamy ของอูนิที่มันไม่ได้หวานเกินไปอ่ะมันทำให้รสชาติตรงเนี้ยมันมันเหมือนเกิดการ balance นะครับเดี๋ยวหยอดอันนี้นิดนึงแล้วกัน ใส่โชยุเข้าไปแล้วอะอร่อยขึ้นไปอีก อร่อยมากอ่ะกินอูนิเปล่าๆอูนิกับข้าวกับสาหร่ายแล้วก็ใส่โชยุโอเคเดี๋ยวเรา move ไปกินตัวแพงของเราเลยนะครับอยากลองมากๆเดี๋ยวเก็บกับกวาดก่อน ถึงเวลาของกล่องสุดท้ายนะครับราคากล่องนี้นะครับกล่องละ ห้าหมื่น บาททุกคน แพงมากจริงๆแล้วอ่ะแบรนด์นี้มันเรียกว่าแบรนด์ Hadate นะครับแบรนด์ Hadate เนี่ยมันก็เป็นแบรนด์แบบ top top ของอูนิอยู่แล้วนะครับในญี่ปุ่นนะฮะปกติแล้วราคามันจะแบบ หมื่นห้าพัน สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน แต่ว่าสาเหตุที่ทำให้ราคามันเวอร์วังเนี่ยเนื่องจาก นี่ทุกคนเลขหนึ่งอันนี้นะครับมันคือเลขประมูลของตัวกล่องนี้นะครับคือเรียกว่าอะไรอ่ะในหนึ่ง หนึ่งกล่องอ่ะมันจะมีหนึ่งเบอร์เนาะเป็นเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเรื่อยๆเลขหนึ่งเนี่ยมันแสดงถึงอะไรแสดงถึงความความคัดสรรเออเขาคัดสรร the best ของอูนิมาอยู่ในกล่องนี้ทั้งการคัดมาตัวแต่ละตัวเนี่ยคัดตัวต่อตัวเลยนะอะไรที่ไม่สวยเขาคัดออกตัวมันแบบบะเฮกอ่ะใหญ่มากๆนะอันนี้คือเกรดประมูลนะครับ คือการคัดสรรของเกรดประมูลมามันก็จะได้ไซส์แบบไซส์ใหญ่ๆเรียงสวยเห็นป่ะทุกอันมันจะมีความสวยแบบเท่าเทียมกันหมดเลยถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าราคามันก็จะ drop ลงมาตามเรื่อยๆนะครับผมซึ่งอันนี้เราได้การประมูลมาจากร้าน Yuzu Omakase นะครับผมให้เขาประมูลมาให้เพราะว่ามันต้องประมูลมาจากญี่ปุ่นเราไปประมูลเองก็เราไม่รู้โน้ตฮาวแล้วกันเราก็เลยฝากเขาประมูลมาอ่ะ ในกล่องเขาจะเสิร์ฟมาอะไรมาอะไรบ้างเนาะ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นสาหร่าย ข้าว นะครับ อุปกรณ์การกินโชยุวาซาบิที่ชอบเลยคือแบบ มีแปรงน้อยมาให้อ่ะทุกคนมันเอาไว้แบบป้ายป้ายป้ายนะครับทุกคนรู้ไหมว่าทำไม Hadate มันถึงนิยมคือ Hadate มันเป็นเหมือนกับอูนิจาก Hokkaido นะครับถ้าเกิดนึกถึง Hokkaido นึกถึงอะไรพวก dairy product แบบ rice พวกนม Hokkaido พวกช็อกโกแลตคือที่ Hokkaido เนี่ยมันมีสองกระแสน้ำมาชนกันกระแสน้ำแรกก็คือทะเลโอคอสนะครับแล้วก็จากมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับพอสองอันเนี้ยมาชนกันมันก็จะเกิดแบบ เคยเรียนไหมเด็กๆพอกระแสน้ำสองกระแสน้ำมาชนกันมันก็จะเกิดเป็น area ที่อุดมสมบูรณ์มีปลาแบบอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็คือแหล่งกำเนิดของตัวนี้นะครับอูนิเนี่ยมันจะมีความอุดมสมบูรณ์มีความแบบอูมามิมีเอกลักษณ์ของมันเองนะครับตื่นเต้นจนแบบไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยนะตอนเนี้ย ป้อนคนดูหน่อย
อาการยังอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไง
อาการเหมือนแบบไหลลงไปในทะเลเลยอ่ะ ลอยตัวเบาอะไรอย่างเงี้ย
ฟินฟิน
ฟินเหมือนแบบ ไหลลงทะเลไปเลยอะ จำได้เลยตอนที่ไปกิน Omakasex ที่ร้านยูสุอะ feeling เดียวกันเลยอะแบบนี้แต่อันนี้มันยิ่งฟินเข้าไปอีกมันแบบ super creamy หวานหอมอร่อยนะครับมันดีมาก อยากให้ชิมมาให้ชิมก่อนดีกว่าแค่ดูจากกล้องอะมันมันมันไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวถ่ายแล้วจะไม่รู้สึกให้เห็น เอาช้อนไปด้วย ไหนบอกเข้ากล้องดิ
ไม่มีความคาวเลยอร่อยมากครับ
เหมือนแบบไหลลงไปทะเลเลยปะ
ใช่ไหลเลยไหลเลย
ไหลลงไปทะเลเลย คือแบบดูดิ ล้นอะทุกคนล้นอะเดี๋ยวคำแรกเราลองกินแบบไม่ใส่โชยุดูก่อนนะ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ผมโชยุเข้าไปนิดๆ ทุกคนดูจากหน้านั้นแล้วรู้แล้วว่าเราชอบอันไหนนะครับ อ๋อ มันฟินมากอร่อยมากคือมันห้าหมื่นมันก็ควรมันควรอร่อยนะทุกคนถ้าเกิดว่ามันห้าหมื่นไม่อร่อยควรเอาปาทิ้งทุกคน อร่อยอร่อยมาก เดี๋ยวขอลองกับวาซาบิหน่อยนะ ใช่เลย เหมือนในร้าน Omakasex เลยอืม อร่อยน้ำตาไหลอืมนี่เรารีวิวครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ไม่ต้องรีวิวอะไรต่อไปแล้วใช่ปะ
ไม่ต้องแล้ว
ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะ ไปกระทืบไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด sub กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากรายการอื่นๆของนัทของบอลของกรีนด้วยนะครับ ไปละบ๊ายบายทุกคน เจอกันใหม่ อี พี หน้านะฮะ
ไม่ต้องสรุปใช่
เรื่องสรุป ซึ่งสามร้านที่ได้กินมา คนดูน่าจะรู้นะครับว่านัทชอบรสชาติร้านไหน คือถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องความอร่อยอย่างเงี้ยไงอันเนี้ยมันก็ที่สุดอยู่แล้วแบบอร่อยมากๆนะแต่ด้วยแต่ด้วยราคามันมันก็แพง ห้าหมื่น นะครับซึ่งถ้าถามว่าความความกินอูนินะถามว่าอยู่ที่งบมากกว่าถ้าเกิดเราจ่ายจ่ายไหวยิ่งจ่ายแพงอ่ะมันก็ยิ่งอร่อยนะคิดว่าราคาที่มันอร่อยอ่ะ สองพัน up มันน่าจะดีอยู่แล้วนะครับ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน จนถึง หมื่นหนึ่งนะครับก็คือ acceptable แล้วกินได้แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความสะใจความเบอร์หนึ่งความเหมือน Omakasex ความแบบไม่ต้องไปญี่ปุ่นไม่ต้องไปร้าน Omakasex อย่างเงี้ยอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ โอเคนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ fulfill นัดมากๆเลยนะครับสำหรับถูกกลางแพงอูนินะครับก็ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายใครชอบนะฮะอย่าลืมกด subscribe นัดด้วยนะครับกดไปด้วยเลยนะครับทั้งช่องนัดแล้วก็ช่อง Eatguide ด้วยนะครับ